ร่อนเอวอย่างนี้อย่างนี้ดิหมุนหมุนหมุนอะหมุนหมุนอะ จึ๊ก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 
พอยัง
เออพอแล้วพอแล้ว
ทำอะไรทุเรศชิบหาย
พอแล้ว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  เออพอแล้ว
น้องเชอรี่มาหรือยังจ๊ะเนี่ย
มาแล้วค่ะ
ยังไม่ได้โทรหาเลยเสียงมาได้ไงอ่ะ
ตอนนี้เชอรี่อยู่ข้างบนน่ะ
อยู่บนไหนอ่ะ
ไม่รู้
อยู่บนใจเสี่ยหรือเปล่า
แต่ว่าเชอรี่จะหารถไปแล้วกันเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยโอ้โหย
เมิ นกูอีกแล้ว เมินกูอีกแล้ว
ไม่ได้เมินเสี่ยอู้
อยากนั่งคันไหนจ้าวันนี้
เสี่ยอยู่ไหนวะ
อยู่ที่บ้าน
อ๋อเห็นละโอเคเดี๋ยวขับไปแล้วกัน ถอยไปถอยไป
ไม่ จะขับมาหาเสี่ยทำไม
อ้าวก็ไม่ต้องมารับหรอกเชอรี่โตแล้ว
โตแล้วใหญ่แล้วมี
การขโมยรถคนอื่นมันเป็นสิ่งไม่ดีนะน้องเชอรี่
มันคือสิ่งที่ดีแล้วก็ง่ายที่สุดแล้ว
โอ้วันนี้ฝนตกซะด้วย บอกเลยว่าฝนตกถนนลื่น
ใช่
น้องเชอรี่อยู่ไหนจ๊ะ
โอ้ย กำลังไปเสี่ยไม่ดูในแผนที่ล่ะฮัลโหล
เสี่ยมองไม่เห็นน่ะ อ๋อเจอแล้ว
เชอรี่รถคว่ำอ่ะ
โง่จริงๆ
อ้าวก็โง่เหมือนเสี่ยแหละ
เหมือนเสี่ยได้ไงอ่ะเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันเราเป็นแฟนกัน
ก็เสี่ยโง่เสี่ยแพ้เชอรี่
เสี่ยไม่โง่
ฟ้าเต้นโชว์เอว
อย่าพูดมาก เดี๋ยวกูต่อยเลยโชว์เอวอะไร
ทำไม โถเขาเป็นเต้นโชว์องโชว์เอวก็เสี่ยแพ้เชอรี่อ่ะ ใช่ปะล่ะ
แพ้ ชนะแค่ทีเดียวคุยไปเดือนหน้าเลยนะเชอรี่
ก็เดี๋ยวเราคุยถึงปีหน้าเลยเอาดิมาดิ
กะไอ้แค่ชนะแข่งมอไซค์รอบเดียวนะเชอรี่
โอ้ยโอ้ยเชอรี่รถคว่ำ
สมน้ำหน้า
โอ้ย
ขึ้นมาเร็วเชอรี่วันนี้เราจะไปทำอะไรกันก่อนไหมจ๊ะ
วันนี้ไม่ทำจะไปฆ่าคนเลยวันนี้ อยากฆ่าคนวันนี้หิวเลือด
วันนี้ไม่แต่งตัวใหม่ไม่ทำผมใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะ เชอรี่ว่าเชอรี่ไปเปลี่ยนทรงผมดีกว่าเชอรี่เบื่อทรงนี้แล้วไม่เอาแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวเสี่ยพาไปตัดผมก่อนวันนี้ฝนตกถนนลื่น
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดูเหงาๆแต่
เชอรี่มีเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศแบบนี้นะเสี่ย
ยังไงคะ
วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบอกเฮ้ย
บอกว่าอย่าร้องเพลงต่อหน้าเสี่ย
ไม่แต่คือรอบนี้คือเชอรี่ตั้งใจจะร้องให้เสี่ยฟังไงไม่ได้เกรียนไงอันนี้คือตั้งใจร้องแบบตั้งใจร้องเข้าใจปะ
เสี่ยขอโทษ
โมโหว่ะโมโหว่ะอยู่ไหนวะ
เสี่ยขอโทษเชอรี่
โมโหแล้วว่ะ
เสี่ยขอโทษ
คือจะเอาใช่ไหมเสี่ย
อย่าทำเสี่ยเลย
คือคุยดีไม่ได้ใช่ไหมเสี่ย ไหนเสี่ยมึงอยู่ไหน
แน่ใจเหรอว่าจะชนะเสี่ยได้อะ
ฮะ ก็มาดิเสี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว หืมไม่ไหวแล้วนั้นเสี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยไอเสี่ยกำลังเปลี่ยนปืนเลยโห
อ่อน ทำเป็นคุยว่าชนะมอเตอร์ไซค์ยิงยังชนะเสี่ยไม่ได้อ่อนดอยจริงๆ
ได้เสี่ยบอกเลยว่า
อุ้ยตำรวจมาแล้ว
คลิปก็ไม่ต้องทำแล้วไปฆ่ามันนี่แหละทุกคน
เสี่ยขอโทษเสี่ยยอมแล้วเราไปทำคลิปกันเถอะ
ไม่ต้องมาขอโทษไม่อภัย
เราไปทำภารกิจปล้นกันเถอะเชอรี่ ตำรวจมันมาเต็มเลย หนีกันเถอะเชอรี่ หนีกันเร็ว เชอรี่ทำไมไม่พูดกับเสี่ย เชอรี่ อย่าเชอรี่เสี่ยขอโทษว้ายยิงไม่โดนว้ายยิงไม่โดนว้ายอ่อนดอย
เฮ้ยแล้ว โอ้ยเสี่ยขี้โกงอ่ะ
อ่อนดอยอ่อนดอย
เสี่ยไม่โคตรขี้ กากเลยคือแบบคือขับหนีทำไมอ่ะ กลับมาดิเสี่ยแม่ดิกลับมาดิ กลับมาดิ
เสี่ยกลับไม่ได้ตำรวจมันเยอะ
นี่แน่นี่แน่ผ่านอุ้ยได้เงินด้วยอ่ะได้เงินโคตรน้อยเลย มันจะตายแล้ว
เชอรี่อยู่ไหนอ่ะ
เอื้อตายเลย ตำรวจเต็มร้านเลยอ่ะ
น้องเชอรี่เดี๋ยวเสี่ยไปรับมาเร็ว
ต้องมารับฉัน
จะไม่ไปทำภารกิจกันเหรอ
ไม่ทำแล้ว
อุ๊ย
นี่แน่
เชอรี่รถมันแพง กว่าจะเรียกประกันได้รู้ไหมว่ามันแพงนะฮะ
อุ้ยเกิดใหม่ด้วยอ่ะ
มันแพงรู้ไหมฮะ
ไม่รู้อ่ะแค้นฝังหุ่น
แค้นฝังหุ่นอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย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 รถไม่ทันนี่คันนี้ก็ได้ อือ เฮ้ยมีคนพยายามยิงว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายเฮ้ยอะไรอะไอ้ขี้โกงเฮ้ยคนขี้โกงเลยทุกคนคือมันใช้ทนายยิงบอลเว้ย โคตรขี้กากเลยแม่ง
เชอรี่จะไปไหนกลับมาหาเสี่ยก่อนคลิป
ไม่ไปจะไปหาแฟนใหม่แล้ว
ไม่เอาอย่าทำอย่างนั้น
จะไปหาแฟนใหม่แล้วเบื่อขี้หน้าเสีย
อย่าทำแบบนั้นกับเสี่ย
ชอบทำร้ายร่างกายเชอรี่
ก็เชอรี่เริ่มก่อนทำไม
โอ้โหแค่คนร้องเพลงไม่ฆ่าพอตายทุกรอบเลยแม่ง แปลว่าเธอไม่รักเขาจริงนี่หว่าไอ้แค่ฟังเขาร้องเพลงอ่ะมันจะตายไงวะอยู่ไหนวะ
มันก็นิดหน่อยอ่ะเชอรี่
ฮะอยู่ไหน
อุ้ย
หืม
อย่าขอร้อง
เสียมึงมันบีใช่ไหม
อย่าขอร้องอย่า อ่อนดอย จริงๆก็ชนให้ได้ก่อนล้อแตกดิ
เอ้ย
จริงๆก็ชนได้โดนดิ
โอ้ยโทรศัพท์เข้า
จริงๆก็ จะยิงให้โดนดิ
เสียแม่ง อุ้ย
อุ้ย
ระเบิดเลย
เชอรี่เสี่ยขอโทษเสี่ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะเสี่ยกะว่าแค่ยิงยางให้มันพังอ่ะ
คือวันนี้ไม่ต้องทำภารกิจแหละ คือฆ่าคิวนี่แหละสนุกดีทุกคนหัวร้อนดี
ใจเย็นๆอย่าทำเสี่ย
ไม่เสียมือไหน
ไม่บอกหรอกเสี่ยแอบอยู่
ลงไป
เสี่ยแอบอยู่เสี่ยไม่บอกหรอก
บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะทุกคนเป็นคลิปที่เราเนี่ยจะมา เอาคืนเสี่ยโคนะคะที่เขาเนี่ยคอยแบบ คือแบบคอยจะอุ้ย
คิดจะเอาคืนเสี่ยงั้นเหรอเชอรี่ฮะ เร็วไป100 ปีเชอรี่
อะไรอ่ะ มึงขี้โกงอ่ะเสี่ย
<laughs> เร็วไป100 ปีทีนี้เราจะไปทำภารกิจกันได้หรือยังจ๊ะคนสวย
ไม่ต้องไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำ จนกว่ามึงจะยอมจำนน
อย่ามาอ่อนดอยเชอรี่ขอร้องชนะเสี่ยไม่ได้หรอกตอนนี้เสี่ยนำอยู่ประมาณ4-2
โห คือจะบอกว่ารู้ไหมคือคิวอะ ปืนบนอะเต็มเลยแต่คือปออะมีอยู่แค่ปืนไม่กี่อันเว้ยโอ้โหเขาเป็นคุย
ใช่อะเชอรี่เพราะงั้นจะเอาอะไรมาสู้เสี่ยถามจริง
อย่ามาอย่ามาว่ะขอร้อง
พูดมากพูดมากอ่ะ พูดมากอ่ะเชอรี่ฮะ
เออทำไมอะ
พูดมากอ่ะเชอรี่ฮะ
โอ๊ย
พูดมากอ่ะ บอกว่าอย่าพูดมากทีหลังอ่ะ อุ๊ย
นี่
เสี่ยกำลังเลือกปืนอยู่
<laughs>
ยิงซ้ำศพด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ ซ้ำศพนะเชอรี่นะ
เออทำไมอ่ะทำไมมีอะไรปะล่ะ
โดนแน่เชอรี่
ทำไมอะเสี่ยทำไมอ่ะเป็นไรปะล่ะ เป็นไรปะล่ะเสี่ยหึ เป็นไรเปล่า
ถามจริงคลิป10 นาทีนี้เราจะตีกันอย่างเดียวเลยเหรอ
เออทำไมอ่ะ
ภารกิจไม่ทำแล้วใช่ไหม
นี่ ตำรวจเหรอ ตำรวจก็ไม่เว้น
รู้จักการลอบยิงแบบแก๊งมาเฟียเปล่า
อ๋อไอ้พวกแบบว่าหมาซุ่มอ่ะนะ
ใช่แล้ว
จริงเหรอเสี่ย
หุย
<laughs>
ทำไมแม่นจังอะเชอรี่
<laughs>
ได้เดี๋ยวเจอกันเสี่ยขอ
<laughs>
เรียกกำลังเสริมแป๊บหนึ่ง
อะไรหรอทำเป็นโทรเรียกพุงเรียกเพื่อนโถกระจอก
ไม่เสี่ยจะเอาอุปกรณ์ที่ดีที่สุดของเสี่ยออกมาใช้
อ๋อคนที่อ๋อที่ว่าคนขี้ขลาดเขาชอบใช้กันเหรอ
พูดมากแล้วเชอรี่ฮะ
ปะเสีย
เดี๋ยวนี้ปากแจ่มนะเชอรี่
กระจอกเสียไป กระจอก
บ้าเอ้ย เอ๊ะ นี่มันรถส่วนตัวเรานี่นามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เชอรี่ใจเย็นเชอรี่ใจเย็น ใจเย็นอุ๊ย เชอรี่เหยียบเสี่ยตายเลยงั้นเหรอเสี่ยกำลังจะเรียกรถมาเชอรี่
<laughs>
ใจร้อนเหรอเชอรี่ฮะ
เออ ใจร้อนทำไมอ่ะ อุ้ยตำรวจยิงอ่ะ อุ้ย
ใจร้อนเหรอเชอรี่
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่านี่หว่า
อุ๊ย
รอบกัดอะคือแบบใช้แบบ sniper อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย อุ๊ย เสี่ยโดนเหยียบแต่เสี่ยไม่ตายสุดยอดไปเลย เชอรี่อย่าหาเรื่องเสี่ยไปมากกว่านี้เลย
อะไร ทำไมอ่ะ
เชอรี่ชนะเสี่ยไม่ได้หรอกถ้าเสี่ยเอาจริง
ทำไมต้องยอมเสียด้วยอ่ะ ดู ใช้สนไนยิงคนอื่นเขาอุ้ย
บอกแล้วว่า
ดูดิเป็นคนที่โกงเลยอ่ะ
เชอรี่ชนะเสี่ยไม่ได้หรอก
เอางี้ดีกว่าแน่จริงปะมาต่อยหนึ่งหนึ่งดิ
ก็มาดิ
เออขอมือเปล่าขอมือเปล่านะขอมือเปล่า
เชอรี่ไปซ้อมต่อยใน FiveM มาแล้วจะมาต่อยกับเสี่ยในนี้
ไม่ อันนี้คือแบบว่าต่อยแบบว่าคลาสสิกเลยก็คือไม่ใช้เนี่ยเทคนิคอะ
จริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
งั้นขึ้นมาหนีตำรวจดีกว่าเราไปหาที่ต่อยที่มันสมศักดิ์ศรีกันหน่อยดีกว่าเชอรี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันมีสนามมวยแถวนี้ไหม เชอรี่รู้จักสนามมวยแถวนี้ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ เฮ้ยอะไรเนี่ยยิงทำไมเนี่ย
ขึ้นมาเชอรี่
อุ้ยโอ้โหเข้าหัวเลย
เราจะหนีตำรวจกัน
คือเชอรี่เลือดเหลือครึ่งหลอด
เสี่ยก็เหลือครึ่งหลอดเหมือนกันแฟร์
แล้วคือจะหนีมันทำไมเราฆ่าตัวตายไหม
ไม่เป็นไรหนีดีกว่า
ฮะ หนีเหรอ
ใช่เสี่ยไม่อยากเสียรถเสียดายตังค์
ก็คือตอนแรกกะว่าจะมาทำภารกิจฆ่าคนใช่ไหมแต่คือคลิปนี้เนี่ยก็คือมาฆ่ากันเองดีกว่านะคะสนุกดี
แวะซื้อปืนไหมเชอรี่
มันดีไม่เอาขอแบบมือเปล่าก็คือแบบต่อยหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหนีให้พ้นนะเสี่ย
หนีพ้นอยู่แล้ว แต่เสี่ยหนีเชอรี่ไม่เคยพ้นเลย
เออ ทำไมอ่ะ
เพราะเสี่ยติดเชอรี่ไงล่ะ
เย่ต้องมือเปล่าเท่านั้นนะคะถึงจะมีความสูสีเกิดขึ้นนะคะ
แน่ใจเหรอว่าจะชนะเสี่ยได้อะ
แน่ใจเขาว่าเสียกากกระจอก คือเสี่ยก็แบบว่ามีดีแค่แบบปืน sniper อะไรอย่างงี้แต่คือเชอรี่อ่ะมือเปล่าก็สู้เสี่ยได้คอยดูคอยดู
ทำเป็นพูดมากแล้วเชอรี่โดนต่อยร้องอย่างหมาเลยนะ เดี๋ยวเชอรี่ก็ต้องมาบ่นอีกเสี่ยเป็นผู้ชายรังแกเชอรี่
<laughs> บ่นว่าอะไร อันนี้เราจะไม่บ่นสักคำเลยนะคะเพราะปอมั่นใจว่าปอทำได้
เดี๋ยวเชอรี่ก็ต้องมาพูดว่า แบบว่าร้องไห้เหมือนหมา
ว่า ไม่มีเหมือนหมาค่ะมีแต่เหมือนแมว
บอกเลยว่าโดนแน่เชอรี่ใกล้ถึงแล้วให้เราไปตรงไหนต่อ
ก็ขับไปเลยขับไป
เลี้ยวซ้ายตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วซ้าย
ที่นี่มันที่ไหนอะเชอรี่
ไม่รู้ปักหัว
ปักมั่ว
ตรงไปตรงไปตรงไปเลย
กลางสี่แยกนึกว่าจะให้ต่อยกันกลางสี่แยกซะแล้ว
แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่ ขวาขวานี่ตรงพุ่มไม่ไม่ไม่ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ ซ้าย
ซ้ายหรือขวากันแน่
ขวาตรงพุ่มไม้มึงเห็นไหมนะข้างหน้าน่ะซอยเนี่ยเข้าไปเออตรงนี้แหละ
เราจะต่อยกันตรงนี้กันเหรอ
เออ ใช่ตรงนี้แหละฉันที่ชอบมันกว้างดี มาไอเสียงพูดมากอันนี้คือเราเลือกกันเหลือกันแค่คนละครึ่งหลอดเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไอเสี่ย <chuckles>
อุ๊ย เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยไหนบอกไม่ใช่เทคนิคไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกง เชอรี่ขี้โกงอ่ะ เชอรี่ต่อยใช้เทคนิคอ่ะ
<laughs> อะไร ไม่คือถ้าเสียกดมันถ้าเสียกดทีๆอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยคือต้องกดแบบกดทีๆเว้ย
กดทีๆงั้นเหรอ
ใช่กดแบบกดแบบว่ากดเบิ้ลๆน่ะตึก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 อ่ะ
ได้มาดิมาดิ
มาดิ
อุ๊ย
<giggles>
มาดิเชอรี่
คลิกขวาเลยนะเสีย
ใจเย็นใจเย็น
<chuckles>
กูไม่ได้ต่อยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้คือเชอรี่เจ็บเธอก็เลยชนะแหมแหมแหม
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเสียก็เหลือครึ่งเดียวเก่งนักเหรอทำเป็นคุย
โอ้โหกระทืบซ้ำด้วยนะ <chuckles>
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาดิ
มาดิมาดิ
เอาดิเอาดิ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
อืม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 พูดมากใช่ไหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเชอรี่เดี๋ยวเจอ
เจออะไรหรอ
คือตอนนี้นะครับเสี่ยเนี่ยแอบใส่สนับหมัดเชอรี่ยังไม่รู้เลย <laughs> มาดิเชอรี่มาดิ เอ้ย
<laughs>
หลบมุมเหรอหลบมุมเหรอโดนทีเดียวตายเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โห เลือดเหลือน้อยก็เลยโดนทีเดียวเถอะแหมไปคุย
โอ้
ใหญ่เลยคุยไม่เลิก
ทำเป็นแอบหลังกำแพงคิดว่าเสี่ยไม่รู้
คุยไม่ลงไม่เลิก
คิดว่าเสี่ยไม่รู้เหรอ
อ๋อ มันมีลูกศรขึ้นนี่หว่า
<laughs>
<laughs>
รู้เหรอว่าเสี่ยอยู่ไหนอ่ะ
มันมีลูกศรขึ้นนี่หว่า <laughs>
<laughs> อย่าเชอรี่ เชอรี่
<laughs>
มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
เอาดิ
<laughs>
<laughs>
เชอรี่มันก็มากเกินไปนะเชอรี่ฮะ
<laughs> โอ๊ยโอ๊ย ปวดกรามอ่ะเฮ้ยเฮ้ย นี่เดี๋ยววะ <giggles>
อย่ามาคิดแอบเลยเชอรี่ฮะคิดว่าเสี่ยไม่รู้กันเหรออยู่หลังกำแพงเนี่ยฮะอยู่หลังกำแพงอะฮะรู้นะอยู่เนี่ยปีนทำไม
<chuckles>
ปีนทำไม
มาดิมาดิอะไรอ่ะ
<laughs>
เสียเมาขี้เหรอ <laughs>
มาดิ
<laughs>
มาดิตีไม่โดน
<laughs>
เฮ้ย
โ
เฮ้ย อุ้ย
อ๊ย
มาดิมาดิมาดิ
อุ๊ย
มาดิอ่อนนะอ่อนนะ
มันใช้สนับ
อุ้ยจับได้แล้วเหรอ
ไอ้ขี้โกงอ่ะ
<laughs>
เธอใช้สนับทำไมอ่ะเขาก็มีปะวะ
ไม่มีหรอกเชอรี่เรามี
ไม่มีนี่หว่า
รู้ได้ไงว่าเสี่ยใช้สนับ
ก็มันนิ่นเสียงปึบปึบปึบป่าเสียงสนับป่าโอ้โหทำไมเสียงเป็นคนอย่างนี้อ่ะขี้โกงเลยทุกคนดูดิไม่มีความแฟร์เลยนะคะเพื่อน
เสี่ยไม่ได้ขี้โกงนะ
ๆแอบทำไมอ่ะ แอบทำไมอุ้ย ไอ้เสี่ย จะเอาใช่ไหม
<laughs> มาดิบนมือเสี่ยมีอะไรไอ้เลสเตอร์มึงอย่าโทรหากูตีกับเมียอยู่
เอาดิเอาดิ ไม่ได้กินหรอก
มาดิ
ไม่ <chuckles>
มาดิ ไม่ไหวเว้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ย <laughs> หน้ายู่เลย
ยิงซ้ำด้วย ยิงซ้ำด้วยคือเสี่ยอันนี้คือแบบเล่นไม่ซื่อแล้ว ก็คือสู้บอไม่ได้ก็เลยเล่นอย่างนี้หรอ
เสี่ยไม่ได้ทำอะไรเสียลูกผู้ชายอยู่แล้ว
อย่าเสี่ยคือเสี่ยลูกสู้ไม่ได้ก็เลยเอาโอ้โหเอาโอ๊ย
เย้อ่อนอ่อนอ่อนวะคนอ่อนคนอ่อนนะ
เฮ้ย
คนอ่อนนะวะ
ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่าใครโกงหัวกันนะคะ
อ่อนนะอ่อนนะทำเป็นข่มนะ
คือเราไม่เคยใช้ของเลยนะ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
แต่คือ
ก็มาดิ ก็มาเอ้ยควักปืนเหรอควักปืนเหรอควักปืนเหรอฮะควักปืนเหรอควักปืนคิดว่าทำเป็นคนเดียวเหรอแบบนี้ฮะคิดว่าทำเป็นคนเดียวเหรอฮะมีปืนยังสู้ไม่ได้อ่อนจริงๆเอาปืนไปเก็บนะเชอรี่นะ
<laughs>
เอาปืนไปเก็บนะเชอรี่
โอ๊ย ปวดท้องอ่ะ
อ่อนดูคนอ่อนไว้ครับทุกคนดูคนอ่อนไว้
เดี๋ยวแม่ง ไม่ไหวแล้วว่ะที่ไหนวะ
หมายจะหลอกว่าทำเป็นควักปืนเหรอฮะ
เขาเรียกควักปืนอันนี้คือมือเปล่าเลยมือเปล่าเลย
หลอกความเป็นควักปืนเหรอฮะ ฮะ มือเปล่าเหรอฮะ
อุ้ย ไอ้เสี่ย
ยิงเสียให้โดนเนี่ยแน่จริงอ่ะ ยิงก็ไม่โดนว้ายยิงก็ไม่โดนว้ายเอ้ยหนีเหรอหนีเหรอ
<laughs>
หนีเหรอหนีเหรอ
เฮ้ยเอาดิ <chuckles>
หนีเหรออุ้ย
อุ้ยอุ้ยเสี่ยมึงตายแน่
มาดิเชอรี่มาดิมาดิมาดิ
เอาดิ เอาดิ
เฮ้ยอย่าผลักดิเฮ้ย
เอาดิ <chuckles>
อย่าผลักดิเฮ้ย
ไอ้ที่กะอะค่อยกระจอก <chuckles>
เชอรี่ เราพอกันหรือยังเราดีกันเถอะ
<laughs>
เสี่ยยอมแล้ว
โอเค โอเคโอเค
เสี่ยยอมแล้วเชอรี่คลิปนี้ขอตั้งชื่อว่าการทะเลาะกันของแฟนสองคน
พอแล้วพอแล้ว คือแบบ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยกับเชอรี่ด้วย
อุ้ย
ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัส
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ดี บ๊ายบายออกเกมดีกว่าเดี๋ยวโดนยิง
บ๊ายบาย เริ่มเลย ร่อนเอวอย่างนี้อย่างนี้ดิหมุนหมุนหมุนอะหมุนหมุนอะ จึ๊ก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 
พอยัง
เออพอแล้วพอแล้ว
ทำอะไรทุเรศชิบหาย
พอแล้ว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  เออพอแล้วพอแล้ว